สวัสดีครับ สบายสบายสไตล์พ่อบ้าน มาแล้วครับ วันนี้หลังจากวกไปเรื่องโควิดหลายคลิป วอนหน่วยงานภาครัฐ วันนี้ก็ปิ๊กวกมาหาเรื่องมื้อจันทร์วันดีต่อ วันนี้จะมา อ่าน เรื่อง อ่าเรื่อง พิธีขึ้นบ้านใหม่ เมื่อหาฤกษ์งามยามดีได้แล้วเนาะ เมื่อจะขึ้น บ้าน ก็คือกระทำดังนี้ ถ้าขึ้นวันอาทิตย์ เพื่อกินข้าวเหี่ยสามกำแล้วค่อยขึ้น เมื่อขึ้นวันจันทร์ เอาของหอมขึ้นก่อน จะดี ขึ้นวันอังคาร ขึ้นวันอังคารนี่ เอาน้ำใส่ตุ่มใส่ไห ขึ้นก่อนดี เอ่อย้ำหน่อย ต่อมาวันพุธเพื่อเอาเอาข้าวเปลือกข้าวเปลือกขึ้นก่อนดี วันพฤหัส เอาดอกไม้ของหอม ใส่ขันดอกขึ้นก่อนดีนะครับวันศุกร์ครับ เอาดอกไม้สีขาวใส่ขัน ขึ้นก่อนดี วันเสาร์ ทำท่าเป็นโคดเป็นโกรธเป็นแค้นให้ลูกให้เมีย เสีย ก่อนแล้วเสียก่อนแล้วขึ้นดี มีโชคลาภนักแล แต่ห้ามใจวาจาดุด่านะครับ แซงแต่งเป็นโคตรมาได้ ให้ลูกเมียก็ขึ้น ขึ้น ขึ้นบ้านใหม่เนาะนี่คือตำนานขึ้นบ้านใหม่เจ็ดวัน มาจากหนังสือมื้อจันทร์วันดี นะครับเอามาฝาก เชื่อก็ดีบ่เชื่อก็ดีเด้อแล้วแต่ วิจารณญาณของใครของมัน ตำฮาของแต่ละพื้นที่อาจจะไม่เหมือนกัน แต่นี่ผมมาจากหนังสือ ของทุกเจ้าเพิ่น เอามาฝากเพื่อมีประโยชน์นะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็กดติดตามกดกระดิ่งนะครับแล้วจะมี ตามหาเมืองเขา มาฝาก ค้นคว้ามา พ่องและเจอหนังสือพ่องอย่างที่พอเป็นประโยชน์ เป็นตำหาเมืองของเราก็จะเอามาฝากนะครับ สวัสดีครับ